เห็นเปล่าไอ้ขวัญพูดกับหมาว่าไงนะไอ้แกไอ้ขวัญนั้นมันพูดกับหมาได้
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบสนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ทุกคนเบสมาถ่ายละครนะคะ ชื่อเรื่องว่ากู้ภัยหัวใจสู้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่ต้องถามว่าใครเป็นนางเอกก็ยืนแถวๆนี้ออร่ามันก็จะพุ่งประมาณนี้นะคะเออก็นางเอกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ก็คือวันนี้นะคะเบสอะมาถ่ายละครใช่ป่ะเบสจะพาทุกคนนะคะ มาดูเบื้องหลังอุ้ยอุ้ยมีใครคนหล่อๆอยู่ข้างหลังคะเนี่ยเขาคือใคร
น้องมีตังค์จ่ายค่าเทอมไหมครับ
เฮ้ยพี่รับหนูไปเลี้ยงได้ไหมคะ
ไม่พี่บอกพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อไม่ช่องของพี่วุฒิ
อ๋อนี่ช่องพี่วุฒิเหรอ
ช่องช่องพี่วุฒิใช่เขาเราเราพูดอะไรได้หมดเขาไม่ด่าเรา
จริงปะเนี่ย จริงเหรอพี่วุฒิทำช่องเหรอ
ใช่นี่ช่อง YouTube พี่วุฒิ
อ๋อนี่ช่อง YouTube พี่วุฒิ
ใช่กด subscribe เยอะๆนะคะ ช่องพี่วุฒินะคะเอาใจผู้กำกับทุกคนทุกคนต้องช่วยเบสกดนะเบสจะได้ไม่โดนดุทุกคนต้องกดเยอะ
ต้องบอกว่าผู้กำกับเราเต็มที่มาก
ๆครับผม
คือเขาจริงจะ
พี่วุฒิละเอียดมาก
ละเอียดและจริงจังกับการทำงานมากๆ
เอ่อฟางฟางเราสามารถให้เขาใส่เสื้อได้ไหม
เสื้อโคลนแต่ผูกได้
Pet shop อะที่ไหนก็ได้
แกนั่นแหละถอดเสื้ออย่างนี้มา มันโป๊อ่ะเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ เห็นนม ก็ได้แต่ว่ากำลังคิดไงว่ามันจะมีวิธีอื่นบ้างว่าเนี่ยคือตอนนี้คือแก้ปัญหาสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยโอ้ สุดยอดของความยากแต่เรางานง่ายๆเราไม่ คนดูจะแบบว่าเออต้องได้ดูงานที่แบบ นี่มีลูกกี่ห้อง
หลุดผสมไปตอนนั้น
แล้วลูกโตหมดแล้ว เข้าโรงเรียนยัง
ร้อนไหม
ทนนะลูกช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
หาเงินให้ลูกส่งลูกเรียน
หาเงินส่งลูกเรียน พี่พี่ยืนใกล้ไปป่ะประทัดมันจะโดนหน้าป่ะเอ้ยเอาแบบ safe อ่ะครับเอาแบบ safe อ่ะ ต้องดูแลตัวเองด้วยเป็นนักแสดงอ่ะไม่ใช่ว่าเขาให้ทำอะไรก็ทำนะต้องต้องดูความปลอดภัยของตัวเองด้วยครับเอออะไรที่ไม่ปลอดภัยไม่ชัวร์บอกเลยเราจะได้ปรับเราไม่โหด แต่เหี้ยม อ่าไม่ต้องจุดประทัดหรอก ยอมไหมเป็นคนยอมง่ายนะคือเราว่ามันมันยุ่งไงเราเราเราสนุกมากเลยถ้าเราคิดเห็นซีนมันนะ แต่พออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแม่งเป็นปัญหาในขณะที่เขาซ้อมเราว่ามันต้อง test ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กี่นัด เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้อง test ไง กล้องต้องลองไงในขณะที่เขาซ้อมเราซีเรียส ไปถึงกองอาตู่อาตู่เขานัดโคราชเนี่ยเจ็ดโมงต้องถึง แล้วแม่งต้องพร้อมถ่าย เจ็ดโมงครึ่ง นี่คือแบบเบาแล้วเนี่ยทุกวันนี้เบามากเบาจนแบบว่าเบาหวิวแล้วล่ะ และขาดมาตรฐานแต่นี่ขนาดขาดมาตรฐานกูนะ มึงยังหาว่ากูไปกดดันมึงเลยเอาต่อ
แก่กันหรือเปล่า
แล้วเสือกพูดกับหมารู้เรื่องแม่งออกพอดีเลยอ่ะ